เรามีหมึกกรุบค่ะนี่ค่ะเราก็จะมีรสชาติที่เผ็ดมากเป็นไงคะอันนี้ก็เป็นเผ็ดน้อยค่ะหนึ่งซองใหญ่นะคะจะมีหกซองเล็กนะคะเราเรามาลองชิมกันนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงแต่ขอบอกว่ามันเผ็ดมากๆเลยทุกคนมีขายนะคะที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศมีขายแต่ถ้าใครหาซื้อไม่ได้นะคะแนะนำนะคะดีค่ะที่เพิ่งแตกค่ะอร่อยมากไปตามกันเลยค่ะสีส้มนะคะดูนะคะรสชาติของสีส้มจะเผ็ดน้อยนะคะนี่ อืม รสชาติของมันเป็นแบบกรึบๆมีรสชาติของกินมาล่าจะเผ็ดน้อยมีความแบบทุกคนอันนี้สีแดง สีแดงคือเผ็ดมากๆเผ็ดมากๆเรามากินกัน อือหือ เผ็ดแบบหยุดกินไม่ได้เลยนะหยุดกินแล้วคือ เผ็ด <laughs> อือหือ ความกรุบความเผ็ดความกลิ่นของมาล่าคือ ชัดมาก ใครอยากลองนะ ไปตำกันนะทุกคน ติดใจ